สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ Pay to Win Top Up ร้านเติมเกม online เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมง่าย เติมไว ปลอดภัย เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้นะ อย่าลืมกรอกโค้ด BLCL ด้วยนะครับ เติมเกม online ต้องไว้ใจ Pay to Win Top Up ก็วันนี้จะมาทำ quest นี้ เอ่อ Encounter นี้ The Hidden Ugliness นะครับ ก็คือเงื่อนไขคือมาทุ่งตรงนี้แต่แถวบ้านเกิดเรา ตรงตรงนี้แหละพอเดินมาถึงถ้า เอ่อ Encounter เราว่างนะ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย มีเวลาในการทำสองวันนะครับ หลังจากเด้ง ก็คือถ้าเราเดินมาแล้วเฟสขึ้น มันจะมีเด็ก เด็กเดินมาตรงนี้ อ่า เราฟังก่อน เด็กน่าจะ บอกผู้ผู้หญิงน่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามัน เขาไอ้นี่จริง ทำการขู่เด็กไปนะครับ จริงๆตัวหลักผมก็น่าจะมาทำได้นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า Encounter มันค้างบ้างไง ตัวหลักผมมันเฟซค้างเยอะเลยตอนเนี้ย อ่า แล้วเราก็จะเข้าไปคุยกับเขานะครับ แต่ก่อนไปคุยผมขอจิกของในบ้านก่อน อ่า เรียบร้อยคุย เพลงนี้น่าจะยาวนิดนึง ยาวยาวไม่มากยาวไม่มาก แต่มันก็ยาวอยู่ คนละเฟสนะนั่นนะไม่เกี่ยว <laughs> คนละอันนะ อันนี้เราแค่เดินไปคู่กับเขานะครับ จริงๆชุดน้องก็สวยนะอยากได้มันใส่อยู่ สวยอ่ะ มาจากไหนอ่ะ เขาน่าจะเดินไปหลังบ้านมั้งจะไม่ผิด ที่ดูที่เขาได้ได้ชื่อนี้น่าจะเพราะว่าหน้าเขามีแผล แต่ถ้าไม่มีแผลผมว่าน่าจะสวยอยู่ครับ เกมนี้มันมีด้วยเหรอเอซีที่ผู้หญิงไม่สวยอะ ถ้าหน้ามาแบบสมบูรณ์เลยนะ รู้สึกดอกฮิปเฮ้ยดอกฮิบานะปะเนี่ย เดอะคิมสันบัตเทิลดอกสีเลือดปะ เอ่อต้องเอา skill ออกเข้ามาก่อนปะเพราะว่า มันอาจจะต้องใช้ skill ดึงอะ ไม่ใช่เหรอ The matter the power น่าเกลียด นี่คือดอกไม้แห่งความรัก นี่ดอกไม้รัก รักดอกไม้นี้ปะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่ามันสวยงาม มีจดหมายอยู่ในบ้านโอเคเราไปเดินเก็บให้ โดนวาร์ปอ่ะเนี่ย ไอเด็กนี่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคุณอยู่นี่อ่ะบอกเราถามว่าเด็กทำไมมาทำอะไรกัน จะฟ้องแม่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บค่าเช่าเลยเดี๋ยวเพิ่มค่าเช่านะไอ้พวกหนู ดูด้วย ตรงนี้ถิ่นใคร วิ่งไปโน่น วิ่งไปจับเด็กมั้งจะไม่ผิด ใช่จับ ตั๊กแตน มันตั๊กแตนคนละอันกับที่เราเก็บนั่นแค่ว่า เราพี่ว่างวิ่งไปไหนเนี่ย เราลืมไปครับตัวนี้วิ่งไวไม่ได้ <laughs> ตัวนี้เพิ่งสร้างมายังไม่เสร็จนั่นเรื่องเลย จับตั๊กแตนสามตัวปะ เราบินไปไกลมากเลยแต่ละตัวเนี่ย ตามบินวนซะด้วย นะหลอกนะมีหลอกนะ จับได้ก่อนเด็กเดินถึงอีก เฮ้ยห้ามแซงไอ้เด็ก อ้าว แมลงหาย อ๋ออยู่นี่ โอ้แมลงเนียนซะเกิน แล้วไม่ หาไม่เจอ ไปไหนไปไหนลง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  กลับมาคุยกับเขานะครับ เฮ้ยเหน่งเข้าทำอะไรกันนะ แล้วทำไมมีฟันจากในบ้าน อ่าผู้หญิงไปไหนแล้ว เอ่อใช้สายลม เดี๋ยวไปทางนี้ โดนแกล้งไปไหนเปล่า เอ๊ะ รอยเท้ามันหายไปเนี่ย เฮ้ยแต่มันวิ่งมาทางนี้นะ เฮ้ยหาไม่เจอ ขอต้องกดสืบสวนด้วยโอเค รอยเท้าผู้หญิงมาตรงนี้ แต่ทำไมมีแค่นี้นะ อ๋อ สรุปเดินมาถึงแล้วค่อยกดเฟซโอเคผมพลาดเอง อ๋อสรุปเดินมาถึงเฟซแล้วค่อยนี่ นี่ ยาเหรอ ฮะ หมอเห็นเด็กผู้หญิงเปล่า กำลังตามหาอยู่อะ อ๋อ ไม่ใช่นี่ โอ้หมอ หมอนี่ก็ แหม ผมก็นึกว่าคุยกับหมอ อ๋อตรงน้ำตกนี้แน่เลย ตรงนี้จำได้มีทาง นี่ไงมีเด็กอยู่ตรงนี้เอาเด็กสามคนทำอะไรเนี่ย ไม่เจอเด็ก เด็กเป็นไรเปล่าหนู เป็นอะไรหรือเปล่า เอาละเวรกรรม อ๋อ ต้องคุยก่อนปะ เพลงนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะงั้นเราจะทำไปด้วยกัน โอเคกดตรงนี้ก่อน อ่า บอกเลยท้าหายไปตั้งแต่ตรงตรงนั้น เฮ้ย เธอทำไรอ่ะ อย่างวอเตอร์คนที่นี่แล้วทำอะไรที่นี่น่ะแล้วเด็กสามคนนั้นล่ะ ไม่ต้องกังวลหนูผมไม่ได้ฆ่าเขา เขาเห็นหน้าหนูเราก็สลบไปป่ะเนี่ย <laughs> ก็ทนความสวยของหนูไม่ไหวแล้วสิ ก็เลยสลบไง อ้าว มันก็สลบไปด้วย อ้าวเรียบร้อยสรุปไม่รอด สรุปไม่มีใครรอดว่างั้นเถอะ หมอเกิดอะไรขึ้นกับผมอะเหยาๆ เกิดอะไรขึ้นอธิบายมาเดี๋ยวนี้ นายตื่นแล้วเหรอ เด็กจากหมู่บ้านไม่กลับมาบ้าน ไม่ต้องกังวลพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณนะ แล้วเราก็ กลับไปคุยกับเด็กๆปะนั่นไง เด็กอยู่ที่หมู่บ้านนี้ แล้วเราก็ไปคุยสินะ เด็กน้อยขอคุยด้วยหน่อย
哟，这位少侠瞅着眼熟。
คุยสามคนเลย
我让你仔细看着的，这下可好。
เอ๊ะผู้หญิงไปด้วยเหรอ ไม่ใช่มีแต่ผู้ชายเหรอ โอ้เจ็ดร้อย บ้านเขาป่ะนะนั่นไงว่าละขอวาร์ปนะครับ
都不来门口逮我了，
โอเค
什么大事都是后话，
ไหนดูซิน่าจะไปเอาของสักอย่างแล้วก็เซตเฟส
心想罚就让他消气吧。
อ๋อสุอ๋อหลุมศพ อืมอยู่ดีนางก็ไป หรือว่านางกินดอกหรือกินดอกไม้ ฮิบริ อ๋อยังอยู่ยังอยู่อ๋อเรา อ๋ออยู่ข้างดอกไม้เลยโอเค ปกป้องพวกเขาหรือไม่ ขอโทษนะแต่ฉันคงปล่อยเด็กสามคนตายไม่ได้หรอกนี่คงเป็นบทเรียน มันยังเขายังแค่เด็กอ่ะ ให้ให้เด็กไอ้นี่แล้วกันนะ โอเคแล้วก็จะได้ตะกี้ได้พัดมาใช่ไหม ได้ของมาใส่ เอ่อ ไหนดูสิ นี่ได้ประดับมา เดี๋ยวตัวนั้นคงมาทำด้วยแหละ โอเคครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามได้นะครับส่วนเฟซนี้ไปก่อนนะ เจอกันครับหลงซะเยอะเลยเฟซนี้